วันนี้นะครับผมจะมานะครับ สอนสร้างนะครับหน้าปก YouTube นะครับให้คุณดูคลิปให้จบนะครับ อย่าเพิ่งข้ามไปนะครับ นะให้คุณดูคลิปให้จบก่อนนะครับวิธี การใส่หน้าปก YouTube มันจะไม่ยากเท่าไหร่ นะครับ ให้คุณนะครับกดไปที่ตรงนี้ มันจะมีคำว่าหน้าโปรไฟล์นะครับให้คุณกดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับมันจะมีคำว่าช่องของคุณให้คุณกดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับแก้ไขช่องให้คุณกดเข้าไป นะครับ ก็ เวลาคุณนะครับจะใช้หน้าปก YouTube ให้กดไปที่ตรงนี้ นะครับ กดไปที่ตรงรูปถ่ายนะครับหรือกล้องถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ไปที่ตรงนี้นะครับมันจะมีคำว่าเลือกภาพ ของฉันนะครับให้คุณกดเข้าไปนะครับ การใส่นะครับมันจะมีตรงนี้ นะครับมันจะไม่สามารถใส่ได้เลยนะครับแบบนี้ครับ เรานะครับต้องมีต่ำกว่านั้นนะครับ ต่ำกว่า ประมาณเท่าไหร่อ่ะ 1,000 นะครับหรือ500นั่นแหละ นะครับเราต้องมีต่ำขนาดนั้นนะครับ มาเดี๋ยวเรามาตัดรูปเลยนะครับคุณนี่ครับ วิธีใช้นะครับ ใช้อันนี้ครับ คือทำแบบนี้นะครับแล้วก็ทำการ ตัดแบบนี้นะครับนี่ ตัดให้มันเล็กๆลงนะครับแบบนี้ครับ แล้วก็ทำการกดที่ถูกกดที่บันทึก นี่แล้วก็กดที่แบ่งปันนะครับให้คุณนะครับทำการ กดที่อื่นๆนะครับ แล้วพอไม่มีแอป YouTube นะครับเราจะทำอย่างไรบ้าง นะครับเราก็เข้าไปที่แอป YouTube นะครับ แล้วก็ไปที่ช่องของคุณนะครับให้คุณกดเข้าไปตรงนี้ กดไปที่ตรงนี้ นี่ เนี่ยมันจะอยู่ที่1020 1024 x 570 x นะครับมันจะไม่สามารถใส่ได้นะครับคุณต้อง มีขนาดต่ำกว่านั้นนะครับ คือ จะต่ำกว่านั้นนะครับคือให้เราเนี่ยทำการใส่แบบต่ำๆนะครับ คือแบบนี้นะครับ ถ้าคุณเนี่ยทำการใส่แบบต่ำๆเนี่ยนะครับ แล้วก็ทำการแบบนี้ครับ คุณใส่เล็กลงแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการไปที่ YouTube นะครับ ถ้ามันใส่ไม่ได้นะครับ ผมให้แนะนำนะครับ ทำการ ไปที่ ตรงไหนอะ ไปที่แอปที่มันชื่อว่า Canva นะครับ ไปที่แอป Canva นะครับ อันนี้ไปที่แอป Canva เลยนะครับ แล้วก็จากนั้นเราก็รอนะครับ ให้คุณไปที่แอป Canva นะครับ ถ้ามันใส่ไม่ได้นะครับ ให้กดที่ตรงด้านล่างนะครับ มันจะมีคำว่า เนี่ยนะครับ มันจะมีคำว่ารูปบวกนะ ให้กดที่คำว่าเพิ่ม หรือบวกรูปบวกนะครับ ให้คุณกดแบบนี้นะครับ แล้วก็เราเนี่ยจะเอาขนาดแบบไหนนะครับ ขนาดรูปภาพเนี่ยนะครับ เราจะเอาแบบไหนนะครับ เมื่อเราใส่หน้าปกหรือจะทำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเอานามบัตรนะครับ ผมให้เลือกเป็นนามบัตรเลยนะครับ แล้วก็ถ้าคุณกดเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเนี่ยทำการ กดไปที่ อัลบั้มภาพเนี่ยนะครับ ให้กดไปที่ตรงนี้นะครับ อัลบั้มภาพ เมื่อคุณกดเข้าไปเสร็จนะครับ เราเนี่ยจะมาอัพอีกทีนึงนะครับ เนื่องจากเราเนี่ยใส่ไม่ได้นะครับ แล้วคุณเนี่ยใส่หน้าปก YouTube ไม่ได้นะครับ จะทำอย่างไร นะครับ อันนี้มีวิธีแก้ไขอย่างไรนะครับ คือเราเนี่ยจะใส่อย่างไรบ้างนะครับ แบบนี้นะครับ คือถ้าคุณเนี่ยใส่แบบนี้นะครับ แล้วคุณทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ ให้ทำการขยายแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการ เลื่อนแบบนี้นะครับ นี่ ให้มันเล็กลงแบบนี้นะครับ แล้วก็เอามาใส่แบบนี้นะครับ และเมื่อคุณเนี่ยใส่เสร็จแล้วเนี่ย ให้คุณเนี่ยทำการขยาย นะครับ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดที่ บันทึกนะครับ หรืออัปโหลดนะครับ ให้คุณใส่แบบนี้ นะครับ เราก็รอนะครับ รอให้เขาเนี่ยทำการดาวน์โหลดเสร็จนะครับ แล้วเราต้องลงไปที่ไหนก็ตามเนี่ยนะครับ ให้ทำการ เข้าแอป YouTube อีกหนึ่งครั้งนะครับ ว่ามันจะใส่ได้ไหม นะครับ ขออภัยครับ เสียงอาจจะมารบกวนนะครับ และเมื่อคุณเนี่ยทำการ ใส่เสร็จแล้วใช่ไหม ให้เราเนี่ยทำการมาใส่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าคุณยังไม่ได้ใส่เนี่ย นะครับ ก็แบบนี้ นะครับ มันจะใส่ไม่ได้เลยนะครับ ให้คุณนะครับทำการมาแก้ไขภาพนะครับ แก้ไขภาพ ของเรานะครับ ที่เราเคย ทำอยู่นะครับ ให้เราทำการมาแก้ไขภาพ Canva กันนะครับ ทำแบบนี้นะครับ นี่ นี่ครับ ให้มันเล็กลงแบบนี้นะครับ มันก็ได้แล้วนะครับ เห็นไหมให้กดบันทึกเลยนะครับ แล้วคุณก็เข้าไปที่แอป YouTube นะครับ ดูคลิปให้จบๆนะครับ อย่าเพิ่งข้ามนะครับ และถ้ามันใส่ไม่ได้เนี่ย เราจะทำอย่างไรดีนะครับ เราจะทำเอาเลือกรูปภาพอื่นที่มันใส่ได้นะครับ ที่คุณเนี่ยชอบนะครับ ชอบใส่ได้นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวจะเอามารูปภาพใน Facebook กันเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาเอาให้ดูเป็นตัวอย่างกันดูนะครับ ว่ามันจะใส่ได้จริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมานะครับ เมื่อกี้ผมได้ทำงานไปโพสต์มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอารูปภาพใน Facebook โพสต์ให้ดูกันเลยนะครับ ให้กดไปที่แก้ไขช่องเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทำการมาดูนะครับ ให้คุณนะครับทำการกดแบบนี้นะครับ แล้วคุณก็ทำการทำแบบนี้นะครับ กดที่บันทึกแบบนี้ครับ แค่นี้นะครับ คุณก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ คุณก็อย่าเพิ่งข้ามคลิปนะครับ ดูคลิปให้มันจบๆก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าคุณนะครับโพสต์ภาพหน้าปกใหญ่ๆเนี่ยจะไม่สามารถโพสต์ได้นะครับ เนื่องจากเขาจะให้ใช้เนี่ย 1024x นะครับ ก็คือภาพมันต้องเล็กสุดนะครับ ภาพมันต้องต่ำสุดกว่านั้นนะครับ ถึงจะสามารถใส่ได้นะครับ แล้วคุณนะครับต้องจำเอาไว้ให้ดีนะ 1024 กับ 1024x กับ 570 นะครับ คุณต้องมีขนาดต่ำกว่านั้นนะครับ โอเค ก็ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ให้คุณนะครับ กด Subscribe กดติดตามช่อง Not เลอค่ายด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ